สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวเจียสิลงไปหาตักปลาแล้วก็เอาปลานั้นปลาน้ำข่อนพี่น้องแถวไหหน้าไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัดว่าสิมีหลายหรือว่าสิพอมีเฮาตักอยู่บ่เนาะ พี่น้องสิท่านไม้บ่นี่ <laughs> หมามันลงก่อนเฮาอีก โอ้ เห็นแน่ มาแล้ว ปลาที่ต้องมันให้มาโหมก่อนเฮาอีก มาแล้วมาเรือเรือจากมากินนะถึงสิได้มัน ปลาปลา ปลายังเหยียบภูเขามาแล้วเหยียบภูเขาอันนี้ก็ อู้พวกนี้เป็นซี่พี่น้องบ้าพวกนี้มันลอยค่ะ อืมห้อยมาเหยียบก็ขาวมูลเบิด อ่าติดป้าพี่น้อง พวกนี้พี่น้องคะอืมจุ่มๆอยู่นี่ อืมพี่เรียกว่า โอ้ครับโอ้ โอ้ยจะบอกมามันจึงอยู่ให้หน้าบ่ไปไสเดือ สิตาเขาบ่ อืมก็เขามนเบิดมาหน่อย โอ้ เบิ่งพี่น้อง มันสิได้บ่เนาะนี่ค่ะ อืมหลายเลยพี่น้องมันต้องถวยหน่อยพอได้พี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ อืมปลาโอ้ตัวตัวนี้ใหญ่เลย อืม ถวยหน่อยพูดมันตักพอดีนี่ อืม ซอนเด้ มันล้าขนาดนี้แท้ โอ้เช้านี่ <laughs> พี่น้อง ตักจังไดวะนี่ ตักวิทย์ขึ้นมาแบบหน้าจังสีแล้วเนาะเห็ดนะ เพื่อเขาจะเพื่อเขาเพื่อเขาสิเก็บมันได้อย่างนี้หรือเปล่า ฮะ ต้องวิทย์น้ำทิ่ม มาเห็ดกเขาข้างบนมาพี่น้องเลย บนเอากระตามาเนาะถ้าเอากระตานี่มันมันก็สิแบบเอาหน้ามันออกพี่น้องเลย นี่ก็ มันได้ อู้ โอ้หัวสรุปสลาวเลยปลากันเลยพี่น้อง คือหลายแท้ ภาษาเจียสอ่อนเด้ น้ำคอเนี่ยมันลายแล้วอะ มันบูจักทางไปแหละมันบอกว่าบ่นี่ ไปซุ่ม จะเป็นพิเศษ หมามันหลวงกูอยากอยู่ด้วยเนี่ย โอ้ ลายเลยพี่น้องเลย เจียวจอนคักนี่ แต่ว่าโอ้ยถ้าว่าเอาบ่เบิดได้โกขาวสเจียวมุนมาได้เพราะว่ามามันลงมาหากินแล้วมันก็เหยียบไปเบิดโกขาวสเจียว ไปเห็ดปลาแดกปลาแดก ปลาแดกปลาซิวนี่ก็ กินบ่เบิดได้พี่น้องเอ้ยนี่ไม่ไปเห็ดปลาแดกปลาซิวนั่น โอ้ยว่าแล้วไปอีกสองดิ โอ้ โอ้ยกูเขาคอยมุนหมด ตายไปแล้วเขาคอยนี่ ไปพี่น้องขืนกันปะนี่ อ่า เพิ่งในตีน <laughs> มาหาบนล่างก่อนพี่น้องเลยไปหาเหลือกอยู่ทั้งเทียงบ่ได้พี่น้องเหลือกปลา พี่น้องมาเลือกป่านะซิ่วหน่อยพี่น้องจ้ะ เลือกไปอู้ได้ไปเก็บ ไปเอามาจาก หน้าอยู่ให้หน้าพี่น้องเป็นปลาขอนพี่ ปลาขอนน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำมันบกปลาเพิ่น จนว่านั่น จนบ่มีน้ำเพิ่นอยู่เพิ่นจนว่าสิตายปลาเลยพี่น้องทั้งหมูทั้ง หมามันกิน อันนี้มันเหลือจากหมากินพี่น้องเอ้ย ป้าว่ามันเป็นน้ำมันขอดมันเลยลงบ่ทันนะพี่น้องเลย มันเลยตายค่ะนะมันก็เลยแบบติดอยู่บนไฮหน้านั่นแหละ จะได้พอมาอูเนี่ยว่าหลายเติบด้วยพี่น้องบ่แม่นน้อยๆได้เบิ่งได้พอ ในบนไฮหน้าเฮาเองพี่น้องเลย มีปลาเค็งแล้วก็ปลาคอหน่อยตัวหนึ่งพอซาเจียวเพิ่นปิ้งอยู่พี่น้องอันนี้เฮาก็สิมาเลือกเลือกขี้ดินมันออกแล้วก็เฮาสิมาอุรัวเฮ็ดหมกกินพี่น้องปลาซิวนี่หมกกินแซ่บพี่น้องแล้วว่าอุเอาก็ได้ อืม ปลาตามแม่น้าหลายหลาย พอน้ำบกแล้วก็ ขอดเนาะ บ่มีทางไปแล้วน้ำฝนบ่ตกใส่น้ำบ่ไหลเนาะมันก็เลยบ่รู้จักทางไป เดี๋ยวหาสิลงไปเก็บผักขะแยงมาใส่หมกนะพี่น้องเพราะว่าสาวจิ๋วอยากใส่ผักขะแยงมันจะได้หอมพี่น้องปะไปเก็บอยู่หันให้หน้าบ้านพี่น้อง ป้าพอสาวเจียวเพิ่นบัก สาวเจียวเพิ่นบักคนนั้นงาเข่งลงมาพี่น้องมาเพิ่นเอาไปนั้นต้มซะพอสาวเจียวเห็นในขู่จนเต็มเลยก็คิดว่าเพิ่น แม่เอาจังได๋เพราะว่ามันสูงสูงสูงพี่น้องเลย มันตัดกิ่งลงมาเลย ป้าเอาเต็มคูแล้วได้พี่น้องใครเคยกินนะพี่น้องก็ เข่ง นี่มันที่มีนวลมันพี่น้องใส่เบิ่งเนาะใครบ่เคยกินกินซุปก็ได้พี่น้องแต่ว่าเขานิยมเอาไปกินดิบ กินดิบนี่คือหมายถึงว่าต้มนะพี่น้องนี่มันสิมีในข้างในเขากินในข้างในมันพี่น้องมันสิออกแบบฝาดฝาดเหนียวเหนียวเนิบเนิบพี่น้องแซ่บจ้ะ แกะกระเพาะดี ว้าพี่น้องมาเบิ่งเขาวานซอจิ๋ว ผมเห็นขาวดำเขาเขียวเลยพี่น้องล้างมันแดดไปเนาะเราก็ใส่ปุ๋ยไปแดแต่ว่ามันก็มีบอตีแบบแกงทะแยบอลเพราะว่ามันบ่งามเนาะแล้วก็น้ำบกลงไปเบิดเลยพี่น้องเพราะว่าฝนหยุดตกหลายอาทิตย์เลยน้ำก็เลยบกเลยดินแห้งไปเดียวนี้ บ้านนอกเข้าประมาณนี้พี่น้องเลย อากาศดี เนี่ยไปทางใดก็เคี้ยวหูเคี้ยวตาเบิด ลกหญ้าทิ้งก่อน มันหยำเขา <laughs> ตอนนี้เรือบลกพี่น้อง โอ้ ป้าพี่น้องใช่ว่ามันลอยวันนี้แหละ ปลาข้อนี่นะพี่น้องน้ำมันสิเริ่มใกล้คอนแล้วป้ามันก็เริ่มแบบหาทางไปพี่น้องคือข้าบอลนี้แน่ๆเลยเดี๋ยวบ่เฮิงเขาก็สิบ่ลงไปเขาสิไปหาปลาพี่น้อง แต่พี่น้อง แม่เขาเจียเพิ่นว่ามันใหญ่แต่ได้เพิ่นว่า เป็นปวกทางใดนี่นี่นี่ นี่พักแห้งเลย นี่นี่นี่พี่น้องอันนี้คือข้าวหน้าวานฮะพี่น้องเบิ่ง <laughs> สภาพ <laughs> คือหวังบ่ได้กินดอกส่งคือคือเนี่ยก็เพราะว่าบอนนั้นดำได้พี่น้องเลย เอากามาแซมดำมันก็เลยส่งคือเนี่ยเขียวๆเนี่ย เก็บผักขะแยงนะพี่น้อง ผมใหญ่เดียนี่ตอนสเจ็บมาเก็บบัดไปเก็บอยู่ริมคันบริเวณมาทางผีว่ามันใหญ่เลยพี่น้องป๊อดโต โอ้ โอ้ยตำ ผักขะแยงใส่นั่นเด้พี่น้องเอ้ย ใส่มะขาม กระปูโอ้ยคือสิแสบค่ะพี่น้องพี่ก็เอามาอะไรก็น้ำลายย้อยแหละพี่น้องน้ำลายไหลแหละ เก็บขึ้นไปเผื่อก็เผื่อได้ได้ตำกิน ว้าใหญ่เลยเนาะ ถือพุ้ยบ่เนาะถือมาใหญ่ขนาดแต่ น้องป้าขึ้นบ้านนี้จ้ะ หอมเลยผักขะแยงนี่เป็นอย่างที่หอมที่สุดเลยพี่น้องใส่แกงน้ำมันกระแสบใส่ยางกระแสบพี่น้องเอ้ย พี่น้องเขามาเก็บสมมาหาสมมีหายจับเจือพี่น้องเลยเพราะว่าสมหายากยากอะไร นี่คือว่าสมจีนนะพี่น้อง อยู่ทุ่งไฮบ้านบ้านไฮบ้านหน้าเขาก็เป็นจีนใช่พี่น้องเลยไม่ยากเลยอุ้ยมันแดงด้วยทำไม โกกในบอลขางเทียงกะงัวกัดกินพี่น้องสมนี่ก็งัวมากินคืออย่างนี่เบิ่งในบอลขางเทียงมันบ่ได้ย่างในต้นไหนมีเนี่ยนี่กัดกินจนเหี่ยน พุ่งต้นไปเลย หาสมใส่ก็ยากแล้วต้นมะขามก็อยู่ใกล้ไก่ ใส่ปลาร้าดอก พอแล้วไป โอ้เห็ด เออเห็ดยังเนาะนี่โอ้เห็ดขาวพี่น้อง นี่ เห็ดขาวนี่นี่นี่ก็ได้นี่ โอ้เริ่มก็เป็นดอกขจีหน่อยๆขึ้นมานี่พี่น้องนี่ นี่นี่ เบิ่งไว้พี่น้องขามันใหญ่เขามาเก็บ เดี๋ยวมาเก็บใบเลี้ยง ไปใส่หมกก็พี่น้องเอาใบเลี้ยงแหละใส่หมกเก็บหมกเนาะ มันจะมีใบใหญ่บ่เนาะพี่น้องเลย มีแต่ใบขาดขาดเลย นี่นี่พอได้อยู่ ไปซ้ำนี่เลยพี่น้อง ใบขาดนั่น ดีสุดก็คงสิได้ซ้ำนี่แหละเนาะ ตายแล้วพี่น้องไป อันนี้สวนใหม่ปลูกผักเท่านั้นพี่น้องก็มันมียามียานะมีทั้งยามีทั้งงูมีสับปะปีบะพัดพี่น้องไปพักอีตูค่ะ อันนี้เบี้ย เบี้ยพริกไปปลูกพี่น้องกำลังเฮ็ดหัวโพนเตรียมหัวโพนไว้อยู่พี่น้องกลนกลหัวโพนไว้ไว้ปลูกเนาะ รอแค่เบี้ยมันใหญ่นะคะค่อยเอาไปลงปลูก <coughs> ก็สิแบงมุกเอาพี่น้องมันหลายโพดเฮ็ดบ่เบิดดอก ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ไว้เฮ็ดปลาแดกพี่น้อง เนื้อนี่ก็เฮ็ดปลาแดกไว้เฮ็ดปลาแดกไว้กินสมค่ะพี่น้องเอ้ยสุดยอดค่ะ เดี๋ยวมาปรุงก่อนพี่น้อง ใส่เกลือ เดี๋ยวมันเค็ม <laughs> มันสิเค็มนะใส่ร้ายไป มุกเราก็ใส่แต่เกลือแล้วก็เป็นนัวนะพี่น้องแล้วก็เครื่อง แล้วก็สมนี่แหละ ใส่พี่น้องค่ะค่ะ อืม ตอนอันนี้ออกส่วนกาดนอกก่อน มาข่อยก็วนค่ะจะเป็นพยางหาอย่างนั้นเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ สอค่ะเสียได้ ย่ามออกจากเทียนก็ไปน้ำ ตอนอยู่ในเทียนก็ขืนมาน้ำค่ะ ตามติดตลอด เบิ่งก็สีลายเท่านั้นพี่น้องเอ้ยนี่ สองมกบ่น่าสิพ่อได้พี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ ถ้าจิ๋วเบิ่งหน่อยเด้อนี่ ใส่ไป ใส่ผักโรยลงไปพี่น้อง เบิ่งมันสิปิดได้บ่พี่น้องจ้ะคิดเบิ่ง ฟื้นสุดๆ <laughs> เรียบร้อยแล้วก็รีบเข้าไปได้พี่น้องเลย เรียบร้อยพี่น้องจ้ะ <laughs> หกเอาเป็นตาล้านทดแถพี่น้องเอ้ย หกที่สองพี่น้อง หมกเขา เรียบร้อย อุ้ยน้ำเหี่ยเลย โอ้มันซอดนี่ค่ะ หมกที่สามพี่น้อง บ่เบิดคือเก่าได้นี่ แค่นิดเดียวนี่ พอดีพักเข้าเบิด พี่น้องหนาวนี่เราคือเก่า ใบมันบ่ใหญ่ได้พี่น้องถ้าใบมันใหญ่อะมันสิบ่เหียแบบนี้นะมันสิบ่เหียพี่น้องแต่นี่นะมันเหียมัน ออกมาเนาะเพราะว่าใบเลี้ยงมันน้อย ก็ตามสภาพนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินแบบทุลักทุเลค่ะ ต้องใบต้องต้องใบใบกล้วยพี่น้องเอ้ยห่อคักเพราะมันใบใหญ่แล้วก็เอาไปนั้นค้างไฟแล้วมันก็อ่อนอีกพี่น้องเอ้ยอืม มันเฮ็ดคักก็ใบเลี้ยงอีก มุก มุกของเฮาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหาสิไปหามุกก่อนนะพี่น้องจ้ะ เอซ่ามุกพอดีจ้ะ มุกแบบทุลักทุเลค่ะพี่น้องเลย <laughs> โอ้ยพี่ต้องทั้งร้อนทั้งแดด ชิตะมันขาย
ดึงบ่ออกเลยเจ้าวะ
ป้าไว้นี่ก่อนพี่น้อง มาเบิ่งเอา หมกของเฮาสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเบิ่ง เปิดสุกแล้วเฮ็ดหมกอ้อยต้องออกกินเนาะ ไปพี่น้องเอาไว้กินแรกนะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้อะถ้าราคามันถ้าเราหิวข้าวแล้วนะพี่น้องเลยเดี๋ยวหาสิพาไปเปิดเบิ่งหมกข้างในก่อนพี่น้องว่าหน้าตาที่เป็นจังไดนะพี่น้องไป เอาไก่พี่ หมกปลาค่ะพี่น้อง โอ้ หน้ามันสิบ่ค่อยมีปานใดแล้วพี่น้องเพราะว่า ใบตองมันหัวอืมพี่น้องเอ้ย ซีมก่อน รสชาติเป็นจังไดพี่น้อง อืม นัวพี่น้อง พี่น้องหอม หอมมะขะแยง